เมื่อวานนี้เรือนจำกลางคลองเปรมเขามีโครงการเปิดให้ญาติเนี่ยได้เข้าไปเยี่ยมผู้ต้องขังเนื่องในเทศกาลปีใหม่และแน่นอนว่าหนึ่งในผู้ที่เป็นผู้ต้องขังอยู่ที่นั่นก็คือนายทักษิณชินวัตร
ค่ะ
ครอบครัวเขาก็ไม่พลาดโอกาสเขาก็เข้าไปเยี่ยมกันไปกันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็เดินออกมากันแล้วเขามีรูปมาให้เขาปริ้นรูปมาให้กันก็เลยไปขอดูทางคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและเป็นลูกคนเล็กของคุณทักษิณ
ค่ะ ค่ะ
ที่เข้าเยี่ยมคุณพ่อพร้อมกับพี่ๆก็ออกมาด้วยใบหน้าก็ยิ้มแย้มอาจจะดูมีน้ำตาคลอเล็กน้อยแล้วเอารูปให้ทางสื่อมวลชนดูว่านี่นี่นี่เขามีโครงการนะเดี๋ยวให้ดูว่าเขาไปถ่ายกันมายังไง ก็เป็นภาพครอบครัวแล้วก็มีคุณทักษิณอยู่ตรงกลางก็ใบหน้ายิ้มแย้มสวมชุดผู้ต้องขังสีฟ้าแล้วก็เห็นเป็นตัดผมสั้นแล้วนะครับ
ได้ได้ร่วมรับประทานอะไรอาหารอะไรคุณพ่อบ้างครับ
พ่อก็
ระวังนะครับ ระวังนะครับ
ได้ทานแล้วก็ทานมีก๋วยจั๊บ มีอ๋อได้มีเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้นผมไม่ได้ทานนาน
แล้วเรื่องปัญหาน้ำท่วมตอนนี้คุณพ่อได้ฝากความเป็นห่วงเป็นใยกับคนที่ประสบภัยอะไรบ้างไหมครับ
เป็นห่วงค่ะเรื่องนี้พูดพูดเยอะหน่อยเป็นห่วง
เขาก็บอกเขาคุยกันเล่าให้ฟังเรื่องน้ำท่วมก็จะคุยกันเรื่องน้ำท่วมที่หาดใหญ่เนี่ยเยอะหน่อย แล้วคุณอุ๊งอิ๊งก็เอาภาพมาสำหรับใครที่แบบอาจจะไม่ได้ดูตอนสัมภาษณ์หน้าตรงด้านเรือนจำเลยเขาก็เลยเอามาลงใน ไอ จี ให้ดูอีกทีหนึ่งก็มีบรรยากบรรยากาศอะไรมาเขียนด้วยใจความสำคัญก็คือเขาเป็นกิจกรรมเยี่ยมญาติใกล้ชิดให้ญาติๆได้มาเจอกันกับผู้ต้องขังแล้วก็รับประทานข้าวด้วยกันแบบไม่ต้องปกติจะคุยโทรศัพท์ผ่านกระจกเนาะเหมือนเคยเห็นในละครอ่ะ แล้วก็ยังบอกแวบหนึ่งเนี่ยรู้สึกตัวเองเหมือนได้ย้อนกลับไปเป็นเด็กหญิงแพทองธารเดินจับมือคุณพ่อกับพี่ๆเดินตลาดกันตอนเด็กๆคือวันอาทิตย์เนี่ยเขาจะมีวันที่เขาไปจ่ายตลาดกันแล้วก็ทำกับข้าวตามใจฉันเขาก็บอกเนี่ยเหมือนเขาได้ย้อนกลับไปเนี่ยพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งภาพถ่ายครอบครัวอย่างใกล้ชิดภายในเรือนจำเนี่ยมันก็นำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะมันมีหลายมาตรฐานหรือเปล่า อย่างคุณสมชัยแสวงการสมาชิกวุฒิสภาก็โพสต์ถามตั้งแต่รัฐมนตรียุติธรรมไปจนถึงผู้บริหารเรือนจำเลยว่า ระเบียบการเยี่ยมนักโทษเนี่ยโทรศัพท์มือถือกล้องถ่ายรูปเครื่องมือสื่อสารมันเป็นสิ่งของต้องห้ามหรือเปล่า แต่คุยกับทางเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์แล้วสรุปคือทำได้ ปีนึงมันจะเป็นโอกาสพิเศษที่เรือนจำเขาจะทั่วประเทศด้วยนะไม่ใช่เฉพาะของคลองเปรมนะ
ค่ะ
จะเปิดให้เข้าเยี่ยมในช่วงเทศกาลปีใหม่เป็นธรรมเนียมปกติซึ่งเขาไม่ได้เอาโทรศัพท์มือถือไปถ่ายอะไรเองเจ้าหน้าที่เขาจะคอยอำนวยความสะดวกให้หมดเลย เขาอยากจะเป็นกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้ต้องขังเองได้รับกำลังใจจากครอบครัวซึ่งก็ถือเป็นกำลังใจที่ดีเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีบริการให้ทั้งถ่ายภาพทั้งพิมพ์รูปโดยไม่มีค่าใช้จ่ายดังนั้นอันนี้ไม่ใช่ว่าเขาไปถ่ายกันเอง เออแสดงว่าอันนี้เขาก็ต้องทำฉากเนาะทำเป็นฉาก backdrop มาแล้วก็ให้ถ่ายแล้วก็ปริ้นมาให้เป็นที่ระลึกก็เป็นกิจกรรมตามปกติไม่ต้องไปตั้งคำถามหรอกก็ต้องเข้าใจหัวอกคนต้องขังด้วยเขาได้รับโทษเขาเข้าไปก็เข้าใจได้ แต่เขาก็ต้องมีกำลังใจในการที่จะอยู่ต่อสิ่งสำคัญก็คือทำไงให้เขามีกำลังใจที่ดีแล้วเขา กลับตัวเป็นคนดีเนาะสมมุติว่าเขาไม่ออกมาข้างนอกแล้วเขาก็ได้ทำตัวเป็นคนดีปกติเนาะดังนั้นกิจกรรมอะไรที่เขาสามารถส่งเสริมกันได้ก็เป็นกิจกรรมประจำปีที่เขาทำกันอยู่เป็นปกติอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่ต้องไปตั้งคำถามเยอะนะครับก็
ค่ะ
ทุกคนก็ อยู่ตรงนั้นก็รับโทษของตัวเองอ่ะพูดอย่างนี้
ค่ะเออคือทางคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกเหมือนกันนะว่าวันที่ไปเจอพ่อเนี่ยสิ่งที่พ่อพูดเยอะมากก็คือเป็นห่วงเรื่องของน้ำท่วมภาคใต้นะคะ
น้ำท่วม
ช่อง เจ็ด
HD ที วี เพื่อคุณ